มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โปรดเกล้าพระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารพันตรีหญิง วันที่ 2 เมษายน ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศพระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ ฝ่ายทหารชั้นสัญญาบัตรว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า พระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารชั้นสัญญาบัตร อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 15 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พศ 2560 ประกอบมาตรา 4 และมาตรา 9 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการในพระองค์ พศ 2560 มาตรา 10 และมาตรา 13 และมาตรา 15 แห่งพระราชกฤษฎีกาจัดระเบียบราชการ และการบริหารงานบุคคลของราชการในพระองค์ พศ 2560 และมาตรา 5 แห่งพระราชบัญญัติยศทหาร พุทธศักราช 2479 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารชั้นสัญญาบัตรให้แก่ ร้อยเอกหญิงวันเพ็ญจันหอม เป็นพันตรีหญิง ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2567 ประกาศณวันที่ 28 มีนาคม พุทธศักราช 2567 เป็นปีที่ 9 ในรัชกาลปัจจุบัน ขอขอบคุณราชกิจจานุเบกษาและขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ